ขับรถผ่านศาลทำไมต้องบีบแตรแล้วมึงไปบีบแตรแล้วมึงไปบีบทำไมล่ะ คนเราเนี่ยมันแปลกแล้วมันทำอะไรไม่มีเหตุไม่มีผลอะไรก็ทำก็ทำตามเขามันตลกไหมมึงว่า ไม่รู้เหตุผลนะไม่มีใครบังคับด้วยนะไม่ได้มีกฎระเบียบอะไรแต่กูบีบ ขับผ่านศาลแป้น ขึ้นเขาสามมุกเจอศาลแป้นขึ้นเขาลงเขาแป้นแป้น ก็อย่างที่กูบอกก็ถ้ากูเป็นเจ้าที่นะกูให้รถทั้งหมดเนี่ยตกเหวให้หมด กูรำคาญวันๆไม่ต้องทำหาแล้วไม่ได้นอน ถ้ากูเป็นเจ้าที่นะไม่ได้นอน มึงรู้ได้ไงว่าเจ้าที่บอกให้บีบแตร อ้าวจริง ถ้ากูเป็นเจ้าที่นะกูเขวี้ยงกระโถนใส่รถ มึงจะบีบหาโคตรพ่อโคตรแม่มึงเหรอจะนอน นั่นน่ะ ถ้าเป็นกูกูเป็นเจ้าที่นะกูด่าเละ บีบทำไมกูไม่ได้หลับไม่ได้นอน มันจะบีบทำไมนักหนา เอามึงดูความปัญญาอ่อนคนใครเป็นคนสั่งคนแรกกูถามจริงเจ้าที่สั่งเหรอมึงว่าเจ้าที่จะสั่งให้มึงบีบแตรเพื่ออะไรอ่านในตอบกูสิ ทักทาย อ๋อเป็นการทักทายเป็นการบอกเจ้าที่จะได้ปลอดภัย กูว่ามึงจะได้รับความอันตรายมากกว่ามึงมาบีบแตรใส่บ้านกู มึงว่ากูจะให้มึงปลอดภัยมึงจะเดินทางโดยสวัสดิภาพหรือจะมึงจะเดินทางมึงจะเดินทาง โดยไม่สวัสดิภาพจะเกิดอุบัติเหตุอุบัติภัยมากกว่าเพราะสร้างความเดือดเนื้อร้อนใจกับเจ้าที่เจ้าทาง สร้างความลำบากลำบนสร้างความรำคาญให้กับกูกูกำลังนอนกลางวันอยู่เนี่ย วันๆไม่ต้องทำอะไรอะได้ยินแต่เสียงแตร แล้วมึงคิดดูช่วงหน้าเทศกาลจะเกิดอะไรขึ้นทุกคนรวมตัวกันไปเดินทางไปขึ้นเขา แล้วกูอยู่ตรงหัวมุมเขาพอดีซึ่งต้องผ่านมึงคิดว่าเทศกาลจะเกิดอะไรขึ้น กูไม่ต้องนอน หรือยังไงบีบแตรเพื่อรบกวนกูไม่ให้กูนอนจะได้ปกปักรักษาแล้วมึงรบกวนกูมึงคิดว่ากูจะปกปักรักษามึงไหมอ่ะดังตอบสิกูจะรักษามึงยังไงกูจะปกปักรักษามึงยังไง มึงสร้างความรำคาญให้กูมึงคิดว่ากูจะทำดีกับมึงอีกเหรอ เปลี่ยนตัวเปลี่ยนใจกันใหม่เถอะคิดดีๆมันจะคุ้มครองมึงยังไงกูถามแค่เนี้ย สร้างความรำคาญแต่มาขอความคุ้มครองกูคงคุ้มครองกูคงคุ้มครองมึงแหละ มึงดูเอาละกันทุกวันเนี้ยคนอยู่บ้านติดกันยังทะเลาะกันจะเป็นจะตาย แค่เคาะกะละมังล้างจานเสียงดังทำกับข้าวเสียงดังมีกลิ่นรบกวนมันยังทะเลาะกันเลยแค่ข้างบ้านกันเนี่ย ทำกับข้าววันละมื้อเดียวเนี่ยยังทะเลาะกันจะเป็นจะตายใบไม้ปลิวไปลงหน้าบ้านมันน่ะยังต้องตามไปกวาดยังต้องตามไปด่ากัน แล้วนี่มึงตามบีบแตรกูกูก็ไม่รู้จักมึงมึงก็ไม่รู้จักกูมึงคิดว่ามึงจะรอดไหม มึงจะปลอดภัยหรือมึงจะประสบอุบัติเหตุมึงคิดดีๆเรามันทำอะไรมาไม่คิดอะนะมันไม่พิจารณาทำตามเขาเลย ไม่เคยสนใจ เออ พระพุทธรูปหันไปทางไหนครับโอ้ยหันทางไหนก็หันไปทางนั้นแหละมันหันได้หมดแหละหันไปทางไหนสันดานมันก็เหมือนเดิม มันไม่เกี่ยวกับทิศทางมันเกี่ยวกับสันดานตัวมึงเอง กูเห็นเถียงกันจังเลยหันรถไปทิศน่ะเอาพระพุทธรูปไว้ในรถจะหันเข้าหรือหันออกจะตะแคงขวาหรือตะแคงซ้าย มึงเอาพระประธานที่วัดไปขอยืมเขาโตวางบนหลังคารถก็ได้ แล้วมึงวางสี่องค์เลยสี่ทิศขับไปทางไหนก็หันไปแม่งทุกทิศน่ะเอาเลย แต่ถ้าสันดานมึงยังเหมือนเดิมอ่ะมันก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมันก็เหมือนเดิม สรุปว่าเกี่ยวกับพระพุทธรูปหันหน้าไปทางทิศไหนไหม ไม่เกี่ยวเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับสันดานใช่ไหมเออ หัดยอมรับตัวเองสิ การกระทำของตัวเองไงมันไม่ได้เกี่ยวกับพระ อย่าไปโทษพระสิหันรถออกไม่ดีเอ้ยหันหน้าพระออกไม่ดีหันหน้าเข้าดีกว่าหันหน้าเข้าไม่ดีหันหน้าออกดีกว่า ไม่มีหาอะไรดีเท่านั้นแหละ ดีชั่วอยู่ที่ตัวมึง เออ ถ้ามึงพระหันรถเข้าหน้าออกพระพุทธรูปเนี่ยหันออกรถหันเข้ารถเนี่ยไม่มีผล แต่มึงขับรถเนี่ยถ้าหันหลังเนี่ยอันเนี้ยมีผลแน่ กูไม่รู้จะขับรถไปทางทิศไหนอะนะไม่รู้จะขับไปท่าไหน เออถ้ามึงขับรถยังก็ต้องหันออกนะอย่าหันเข้านะ เออถ้าหันเข้านี่คือชิบหายนะ อันนี้มีผล เออจิ้งจกทำนายหวยงวดนี้ถูกต้องฉลองอะไรดีครับ ฉลองอะไรก็ได้มึงก็ซื้อให้มาเลย เอ็ม เค ซุกี้เอ่ย เค เอฟ ซี เอ่ยพิซซ่ามึงซื้อมาให้มันเลยซื้อมาเลี้ยงจิ้งจกกันแล้วเมื่อกราบมันซะ จิ้งจกให้หวยถูกกราบมาเลย ไหว้มันบูชามันจุดธูปยาวทะลุเพดานบ้านมึงน่ะจุดธูปไหว้มันบูชามัน ง่าย ฉลองเลย จิ้งจกฉลาดกว่ามึงไง มึงเอาของมาให้มันแดกได้มันอยู่เฉยๆปกติกินแมลง พอเวลามึงบอกว่าจิ้งจกให้หวยถูกมึงก็เลยไปบูชาจิ้งจกฉลอง สบายละทีนี้จิ้งจกฉลาดกว่ามึงไม่ต้องหาแดกเองมึงซื้อของมาให้มันแดก มันมีหน้าที่ในการใบ้หวยพอ เกิดเป็นจิ้งจกโภคทรัพย์เจริญรุ่งเรืองโภคทรัพย์ดี เอาเลย ไหว้ให้เต็มที่บูชาให้เต็มที่ฉลองให้เต็มที่กับความโง่ของมึงนั่นน่ะ ไม่ใช่ฉลองจิ้งจกถูกหวยนะ ฉลองความปัญญาอ่อนมึงน่ะ สำเร็จแล้วเป็นไงล่ะ บรรลุแล้ว บรรลุของจริง จะฉลองอะไรดีจิ้งจกให้หวยถูก อืม ฉลองที่มึงเริ่มต้นเข้าสู่กระแสของความปัญญาอ่อนสำเร็จแล้วนะนะฉลองซะ กูยินดีด้วยนะ ถ้าจิ้งจกตกลงมาตรงหน้าออกไปไหนจริงไหมคะอ่ะแล้วถ้ามึงจะไปทำงานอ่ะ อ่ะกูถามว่านะมึงประชุมสำคัญอย่างเงี้ยนัดเจอลูกค้าด่วนอย่างเงี้ยมึงก็ไม่ต้องออกไปอย่างนั้นเหรอ เออ มึงจะเชื่อจิ้งจกหรือมึงจะเชื่อหน้าที่การงานมึงเอาคิดดีๆ ลองคิดดูดิ ถ้ามึงบอกว่าวันจิ้งจกตกหน้าบ้านตกใส่หน้าแล้ววันนั้นมึงมีประชุมด่วนมีลูกค้างานร้อยล้าน อ่ะมึงเอาระหว่างจิ้งจกตัวหนึ่งกับเงินร้อยล้านมึงจะเอาอะไรอ่ะกูถามแค่นี้ระหว่างเจ้านายไล่มึงออกจากงานอ่ะ กับมึงจะฟังจิ้งจกอ่ะอ่ะ จิ้งจกขวางหน้ามึงมึงจะไม่ออกไปอ่ะกูรอดูซิมึงจะตัดสินใจยังไงอ่ะมึงจะฉลาดหรือมึงโง่ลองเลือกเอา มึงจะไปสนใจอะไรกับเรื่องเพ้อเจ้อมึงจะเอาสัตว์เดรัจฉานมาเป็นเหตุในการดำรงชีวิตมึงเนี่ยนะ เออ หัดคิดเยอะๆจะเอาสัตว์เดรัจฉานมาเป็นเหตุปัจจัยในการดำรงชีวิตตัวเองเนี่ยนะ ฟังดูซินะมันเข้ากันได้หรือเปล่า คิดดีๆสัตว์เดรัจฉานมันช่วยมึงหาเงินเหรอ อ๋อถึงได้ฟังมันอ่ะสัตว์เดรัจฉานจิ้งจกตกลงหน้ามึงเป็นโคตรพ่อโคตรแม่เราเหรอ อ๋อถึงต้องฟังมันว่าถ้ามันตกมาปุ๊บต้องฟังมันห้ามออก ได้เหรอมันมีด้วยเหรอ ฮะ มันเป็นโคตรเหง้าสักราชข้างไหนเราล่ะ อีโบราณเนี่ยมันคือใคร ขอดูหน้าอีโบราณนี่เป็นโคตรเหง้าสักราชเราฝั่งไหน เป็นโคตรฝั่งพ่อหรือเป็นโคตรฝั่งแม่เป็นญาติผู้ใหญ่ญาติสายโลหิต ไหนลำดับญาติมาซิเดินเข้าไปดูในห้องบรรพบุรุษสิ มีโคตรเหง้าสักราชเผ่าพันธุ์ไหนที่เป็นหน้าจิ้งจกไหมมีหางไหมมีตีนสี่ตีนไหม อ่าถ้ามีมึงค่อยฟังมันถ้าไม่มีมึงก็ไม่ต้องฟังมันไง ใช่หรือเปล่า เออมึงอยู่กับความเป็นจริงสิ จะไปฟังหาอะไรกับสัตว์เดรัจฉานไปฟังหาอะไรกับจิ้งจกตกลงมาใส่หน้ามึงเนี่ยนะ โอ้ยตายแล้วชีวิตมึงใช้ชีวิตยังไงกันเนี่ย มานั่งสนใจเรื่องจิ้งจกทักห้ามออกจากบ้านจิ้งจกตัดหน้าห้ามออกจากบ้าน จิ้งจกล่วงใส่หน้าห้ามออกจากบ้านนะ โอ้ยถ้ามันตัดหน้ามึงทุกวันมึงไม่ต้องหามาหาแดกหรอกกูว่านะนอนอยู่บ้านเถอะ ใช่ไหมล่ะ กูไม่ต้องทำมาหากินแหละให้จิ้งจกเลี้ยงเพราะจิ้งจกมันฉลาดกว่ามึงไงให้จิ้งจกออกไปทำงานหาเงิน มึงเอาน้ำบูชาจิ้งจกได้เลยกูว่า เพราะมันสามารถพยากรณ์ชีวิตมึงได้เลยว่าจะดีหรือไม่ดีในวันนั้นสายสิญจน์ใช้กรรไกรตัดได้ไหมครับโอ้ยถ้าปัญหามันเยอะมากนะมึงก็ไม่ต้องเอาสายสิญจน์มาพัน เออพันคอตายไปเลยจบง่ายดีจะได้ไม่ต้องวุ่นวาย สรุปว่าไอ้ความวุ่นวายมันวุ่นวายอยู่ที่สายสิญจน์หรือมันวุ่นวายที่ตัวเราเองวะเนี่ยอาจารย์ถามแค่เนี้ย สายสิญจน์มันวุ่นวายกับชีวิตเราหรือเราไปวุ่นวายกับสายสิญจน์ อ้าวถามตรงๆถามแค่นี้เลยถามตามความเป็นจริงเลย ใครเป็นคนวุ่นวายกับสายสิญจน์อาจารย์ถามแค่เนี้ย เรา สายสิญจน์มันก็แค่สายสิญจน์มันก็วางของมันตามปกติอะเรามานั่งวุ่นวายเองต้องกระชากเท่านั้นใช่ไหม เอามีดตัดได้ไหมหรือต้องกรรไกรกรรไกรได้หรือเปล่าหรือต้องมีดหรือต้องใช้ฟันตัดต้องใช้ฟันแทะ ข้ามได้ไหมลอดได้ไหม เอาไปทิ้งได้หรือเปล่าที่บ้านเต็มไปหมดเลยยกช่อฟ้าก็ได้สายสิญจน์มาตัดลูกนิมิตก็ได้สายสิญจน์มาทำบุญบ้านก็ได้สายสิญจน์มา ไปทำพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาก็ได้สายสิญจน์มาไปสวดมนต์ปีใหม่ก็ได้สายสิญจน์กลับมาเอ้าแล้วมึงไปกระชากกับเขาทำไมล่ะมึงไปดึงกลับมาบ้านมึงทำไมล่ะ พอเวลามาเต็มเต็มบ้านเกินเยอะเกินโอ้โหเปิดมาไม่มีที่จะเก็บแล้วกูจะทำยังไงดีวะเนี่ยเครียดแล้ว ดึงมาเยอะไง เออไปหล่อพระจับสายสิญจน์เขากูก็ดึงกลับมาเขามีตารางตารางตาข่ายตาข่ายดึงสายสิญจน์มาผูกหัวกูก็ดึงกลับเขา เอากลับมาหมดพอเวลามานั่งเปิดดูตีตายห่าละ สายสิญจน์กูเต็มหัวเตียงกูเลยสายสิญจน์กูเต็มหิ้งพระกูเลยกูจะเอาไว้ไหนล่ะทีเนี้ย กังวลอีก ต้องไปหาวิธีจัดการอีกไปถามอาจารย์เผาได้ไหมอาจารย์ทิ้งถังขยะได้ไหมอาจารย์โยนน้ำได้ไหมอาจารย์ฝังดินได้ไหม มึงจะทำยังไงวิธีการง่ายที่สุดคืออะไรรู้ไหมมึงก็เลิกไปเอามาไว้ที่บ้านมึงสิ มึงแก้ที่ต้นเหตุสิ จะไปยากอะไรอ่ะ แก้ที่ต้นเหตุทำยังไงมึงก็ไม่ต้องไปเอามาเอามาสุดท้ายมึงก็ไปหาวิธีทิ้ง แล้วจะไปเอากลับมาทำไม เลิกเอากลับมากันสักทีปัญหามันอยู่ที่มึงปัญหามันอยู่ที่สายสิญจน์ ง่ายนิดเดียวเองใครที่ชอบไปขวนขวายเอาสายสิญจน์กลับบ้านมันเลิกเอาซะ ปัญหามันไม่ใช่สายสิญจน์ปัญหามันคือเรา เออไม่เอากลับมามันก็จบไง จบนั่งสมาธิสวดมนต์ทำให้การเงินดีขึ้นไหมคะไม่เกี่ยวนะมึงต้องแก้ไขที่ตัวเองนะการจะทำให้การเงินการทองตัวเองดีขึ้น ต้องกลับไปแก้ไขที่ตัวเองนะแก้ไข แก้ไขเหตุปัจจัยที่ถูกต้อง พอมีตังค์เยอะๆก็จะมีเรื่องให้เสียตังค์ มีเรื่องให้ไม่ดีติดขัดแบบนี้เกี่ยวกับที่เราไม่ต้องไม่แก้บนไหมคะ พอมีตังค์เยอะๆจะมีเรื่องให้เสียตังค์ เรื่องอะไรมึงยกตัวอย่างให้กูฟังหน่อย อ่ะมึงยกตัวอย่างมาสิ พอมีตังค์เยอะๆก็จะมีเรื่องเสียตังค์ มีเรื่องไม่ดีติดขัด เกี่ยวกับที่ไปบนไว้แล้วไม่แก้ไหม เรื่องที่มึงติดขัดเรื่องอะไร เรื่องที่มึงต้องใช้ตังค์เรื่องอะไร เรื่องของมึง เรื่องของมึงใช่ไหมไม่ใช่เรื่องของกูใช่ไหม อ่า มึงตอบสนองใครตอบสนองมึง เสียตังค์เพราะใครเพราะมึง มึงเสียเพราะอะไรเพราะอยากได้อยากมีอยากเป็น ตังใครตังมึง ปัญหาใครปัญหามึง ใครเป็นคนสร้างปัญหาในการเสียตังค์มึง ใครเป็นคนรับการกระทำของผลจากการเสียตังค์นั้นมึง ไหนกูขอกระบวนการสิที่มึงไปบนแล้วเขามาทำให้มึงลำบาก ขั้นตอนไหน ขั้นตอนไหนที่มึงไม่แก้บนเลยทำให้มึงต้องเสียตังค์ขั้นตอนไหน ที่เกี่ยวข้องกับการที่มึงไปบนแล้วไม่แก้ กูเห็นแต่มีกระบวนการสันดานมึงอยู่คนเดียว เงินมึงจะเสียมันเสียลอยๆเหรอ จู่ๆมึงจะต้องเสียตังค์ มีอะไรไม่รู้จู่ๆมีเหตุให้เสียตังค์คือเงินไหลออกจากบัญชีไปเฉยๆตายหาแล้วตอนแรกมีอยู่ล้านหนึ่งตอนนี้เหลือห้าแสน แสดงว่ากูไม่ได้ไปบนไว้เขาเลยมาทวงคืนไปมันหายไปลอยๆอย่างนี้ได้เหรอ อ่ะมึงตอบกู ถ้ามันหายได้ กูจะยอมรับที่มึงพูดว่าเป็นเพราะมึงอ่ะไม่ได้แก้บนเขาเลยมาเอาเงินมึงคืนไป เพราะเงินที่มึงได้มาได้มาจากที่มึงไปบนไว้เขาเลยขอคืน กูเกิดมากูไม่เคยเจอ ขอคืน อ่ะมึงตอบสิ ไม่ตอบ เริ่มฉลาดแล้วใช่ไหม ปัญหามึงเงินมึงมึงเป็นคนทำปัญหา แต่มึงมานั่งร้องแร่แหกกระเชิงว่ามึงเสียตังค์จูยุเสียตังค์คนเรามันจะเสียตังค์มันต้องมีเหตุในการเสียโอ้ยเนี่ยทำไมรถจู่ๆเสียตังค์ กำลังจะมีเงินมีเงินมาแล้วรถมาพังรถใคร รถมึงใครซื้อมึงซื้อ แล้วรถมันจะพังไหมมันต้องพัง มึงรู้อยู่แล้วไหมรู้อยู่แล้ว มึงซื้อรถมามันมีไหมว่ามึงจะสามารถใช้รถไปร้อยปีโดยที่รถมึงไม่พังเลย เป็นไปได้ไหมเป็นไปไม่ได้ นั่นแหละเรียกว่าอนิจจังไม่เที่ยงมึงรู้อยู่แล้วเป็นเรื่องของมึงล้วนๆใครจะมาแกล้งมึงให้รถมึงพัง เทพเทวาเขาจะมาทำให้รถมึงพังยังไงฮะ เขาเอาเครื่องมาถอดล้อมึงเหรออุ้ยตายแล้วรถไม่มีล้อเลยเดินออกมาจากบริษัทกำลังจะกลับบ้านตายหาแล้วกูไม่ได้แก้บนแน่เลยรถไม่มีล้อเทพเทวาเอาล้อกูคืนหมดแล้ว เดินลงมาตายหาประตูรถหายต้องไปซื้อประตูรถมาใส่ใหม่แล้วเทพเทวาเอาคืนหมดแล้ว ตายหาแล้วกูสตาร์ทรถไม่ติดเปิดฝากระโปรงมาตายหาเครื่องหายเทพเทวาลิฟเครื่องคืนหมดแล้วเพราะไม่ได้ไปแก้บน ถ้ามึงดูความปัญญาอ่อนอะ อะไรที่กูพูดตรงไหนไม่จริง จริงหมดอ้าว แล้วมึงจะมานั่งโทษใครนอกจากโทษตัวมึงเอง ทุกอย่างมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดาทุกอย่างมันเกิดแต่เหตุปัจจัย มึงมัวแต่ไปยึดมั่นถือมั่นว่ามันต้องไม่พังไงก็มึงรู้อยู่แก่ใจว่าของทุกอย่างมันมีมันต้องพัง มันมีมามันก็ต้องเสื่อมได้แต่มึงไม่ยอมรับความเสื่อมวันหนึ่งมันเสื่อมมึงเสียตังค์คำถามคือมึงจะรู้วันเสื่อมไหมล่ะ อ่ะโชว์รูมรถมึงออกรถมาโชว์รูมรถเขียนมาเลยวันที่เท่านี้ของเดือนนี้ปีพศนี้นะครับล้อจะหลุด คุณลูกค้าช่วยกรุณามาเปลี่ยนล้อในวันที่เท่านี้นะครับ วันที่เท่านี้นะครับกระจกไฟฟ้ารถคุณจะเริ่มใช้ไม่ได้ให้มาซ่อมในวันที่เท่านี้นะครับ วันที่เท่านี้นะครับเครื่องยนต์คุณจะพังนะครับกรองคุณจะเสียนะครับ แอร์คุณจะพังนะครับแอร์จะตันให้มาล้างแอร์ในวันที่เท่านี้นะครับมาล่วงหน้าก่อนวันที่แอร์จะตันหนึ่งวันนะครับ มึงว่าโชว์รูมแล้วก็จะเขียนมาเป็นเป็น pattern อย่างนี้ให้มึงเหรอ อ่ะถ้าเป็นอย่างนั้นจริงกูจะโอเคเลยเพราะอะไรมันมีความเปลี่ยนแปลงหาเลยทุกอย่างจะเป๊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 ะตามนี้เวลาจะพังนี่จินตนาการคือโชว์รูมรถเขียนไว้มึงก่อนเลยมึงรู้เหรอ ไม่รู้โชว์รูมรถมันรู้ไหมไม่รู้เพราะอะไรก็มันไม่เที่ยง มันอะไรมีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดา แต่มึงไม่ยอมรับในความแปรปรวนมันมึงไปซื้อมามึงยอมรับแต่อะไรมึงเห็นแต่ประโยชน์ของมันรถฉันต้องขับไปทำงานทุกวันรถฉันต้องพาฉันไปเที่ยวได้แต่มึงไม่คิดถึงอะไรเวลาพัง เวลามึงจะผ่อนรถมึงคิดถึงแต่อะไรฉันจะพารถไปเที่ยวตรงนั้นฉันจะขับรถไปเที่ยวตรงนี้ นะรถเนี่ยจะทำให้ฉันสบายรถจะทำให้ฉันมีความสุข มึงคิดแต่อย่างเงี้ยแต่มึงคิดไหมเวลายางแตกทำยังไงเวลาเครื่องพังทำยังไงเวลาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมึงมีตังเปลี่ยนไหมเวลาเติมน้ำมันไม่มีเงินเติมน้ำมันมึงจะไปเที่ยวยังไงเวลากระจกไฟฟ้ามีปัญหาทำยังไงล้างแอร์ทำยังไง มีอะไรพังขึ้นมากระทันหันทำยังไงมึงมึงวางแผนล่วงหน้าไหมไม่มีมึงอยากแต่อะไรอยากได้อยากได้อยากได้มองเห็นแต่อะไรมองเห็นแต่ประโยชน์ของมันแต่มึงมองเห็นโทษที่จะเกิดขึ้นในอนาคตไหมไม่เห็นโทษพอเวลาวันหนึ่งโทษมันเกิดขึ้นมารถพังกระทันหัน แล้วมึงมีเงินมึงต้องจ่ายเงินนั้นออกไปโอ้ยทำเวรทำกรรมอะไรมาวะต้องมาจ่ายเงินกระทันหันอย่างนี้ ยิ่งไม่มีเงินอยู่เป็นเพราะไม่ได้บนเป็นเพราะไม่ได้แก้บนหรือเปล่าวะไปบนวันไว้เขาเลยมาเอาคืนมาทวงคืนเลยลำบากลำบนแล้วไม่มีเงินจะใช้ เนี่ยปัญหามึง มึงไม่ยอมรับตามความเป็นจริงว่ารถมันพังได้ มึงไม่ยอมรับตามความเป็นจริงว่ามึงเสียเงินไปตามเหตุตามปัจจัยที่มึงไปสร้างเหตุของมึงมาเองมึงไม่ยอมรับตามความเป็นจริง โทษใครโทษความโง่ตัวเองโทษความไม่รู้ของตัวเอง โทษการไม่สำรองตัวเอง โทษการอยากได้อยากมีอยากเป็นตอบสนองต่อความต้องการของตัวเองโดยอย่างเดียวโดยส่วนเดียวแต่ไม่พิจารณาเห็นตามความเป็นจริงว่าทุกอย่างมันเดินสู่ความเสื่อม ทุกอย่างมันเดินสู่ความเสื่อมมึงจำคำนี้ไว้ มึงมีเงินมึงต้องหมดเงิน มึงมีเงินมึงจะไม่หมดเงินได้เหรอมึงตอบกูสิ อาจารย์เงินเดือนผมเดือนละหมื่นห้าใช้เท่าไหร่ก็ไม่พอ มันจะพอได้ยังไงมึงใช้มึงเอามึงทำงานเพื่ออะไรเดี๋ยวมึงตอบกูสิ มึงหาเงินทุกวันนี้เพื่ออะไรเพื่อใช้ อย่าใครตอบอย่างอื่นกูตีมือนะ กูตีปากนะใครตอบอย่างอื่นมึงหาเงินเพื่ออะไรหาเงินเพื่อมาใช้ แล้วมึงหาเงินเพื่อใช้มึงจะไม่หมดเงินได้ยังไงในเมื่อมึงหาเงินมาเพื่อใช้ จริงหรือเปล่า จริง ก็ในเมื่อมึงหาเงินมาเพื่อตอบสนองต่อความอยากในชีวิตมึงมึงก็ต้องใช้เงินในการตอบสนองความอยาก แล้วเงินมึงจะอยู่เท่าเดิมได้ยังไง เงินมึงก็ต้องหมดไปตามความอะไรตามความอยากของมึงไง มึงอยากมากเงินก็หมดมากมึงอยากน้อยเงินก็หมดน้อยมึงอยากพอดีพอดีเงินมึงก็หมดแบบพอดีพอดี อ้าวจริงหรือเปล่า ตรงไหนผิดมึงพูดมา ถูกหมดเลยก็นี่ไง แล้วมึงจะโทษใครก็ต้องโทษตัณหาคือความอยากของมึง แล้วมึงซื้อทุกอย่างมาถมกับตัวมึงไว้แต่มึงเห็นอนาคตไหมว่าของพวกนี้มันจะเสื่อมแล้วมึงต้องเสียเงินเพื่อมันเสียเงินเพื่อดูแลมันมึงคิดถึงมันไหมไม่ได้คิดเออค่อยว่ากันในอนาคตเห็นไหม มึงไม่เตรียมตัวมึงซื้อมาถมไว้ถมไว้ จนที่สุดทุกอย่างเป็นไงเสื่อมพร้อมกันหมดทีเดียวมึงมีตังจ่ายไหมมีตังจ่ายไม่พอเพราะอะไรมึงไม่ได้เตรียมตัวไว้หาเงินไม่มากพอถมอย่างเดียวถมอย่างเดียวเวลาวันหนึ่งพังพร้อมกันหมดไปไง ชิบหายเลยพินาศเลยเพราะอะไรเตรียมตัวไม่ทันแล้วทีนี้มึงโทษอะไรโอ้ยเจ้ากรรมนายเวรกำลังตามทำไมขอเมตตาเถิดเจ้ากรรมนายเวรอย่าเพิ่งเคราะห์ซ้ำกรรมซัดในเวลานี้เลยขอเมตตาช่วยลูกช้างทีเถิดขออโหสิกรรมแก่ลูกร้ายนี้จงผ่านพ้นกับ จงผ่านพ้นชีวิตของลูกช้างไปได้ทีด้วยเถิดสาธุถ้าผ่านไปได้ลูกช้างจะบนบานศาลกล่าวจะเอาไข่ต้มมาถวายจะเอาพวงมาลัยจะมาถวายจะมาลำหน้านาคถวายจะมาลำอย่างนี้อย่างนั้นถวายจะมาเต้นรำวงถวาย มึงเคยเห็นความปัญญาอ่อนตัวเองแบบนี้ไหม เมื่อวันหนึ่งมึงมารู้ความจริงแล้วเนี่ยที่กูสาธยายให้มึงฟังเนี่ย มึงเริ่มเห็นความจริงตัวมึงเองหรือยังมึงเริ่มเห็นตัวมึงไหมแล้วมึงกอไปกอกลับไปมึงเล่นเริ่มเห็นความตลกของตัวเองหรือยัง เนี่ยตลกไหมมึงดูตัวเองแล้วกับว่าหน้าตลกขบขันขนาดไหนอ้าว มึงไปนั่งกราบไปนั่งไหว้ไปนั่งขอมึงบอกว่าเจ้าเทพเทวา ทำให้มึงตกต่ำลำบากเจ้ากรรมนายเวรทำให้มึงตกต่ำลำบากวิบากกรรมกำลังส่งผลมึงในขณะนี้ แล้วมึงก็ไปนั่งอ้อนวอนทำไมเนาะทำไมเนาะบนบานศาลกล่าวขอให้ผ่านเรื่องนี้ไปได้ มึงจะผ่านยังไงมึงต้องไปสร้างเหตุ มึงไปขอใครใครก็ช่วยมึงไม่ได้ มึงต้องช่วยตัวมึงเองด้วยการอะไรไปสร้างเหตุปัจจัย มึงไปขอเทพเทวาหนี้สินมึงจะหมดใจลอยได้เหรอมึงต้องไปสร้างเหตุในการหมดหนี้ เข้าใจยัง เข้าใจแล้วเนาะ ถ้ามึงเข้าใจแปลว่ามึงตื่นธรรม มึงเอามึงไปสั่งทำปลาปลาปั๊มเลยนะตาปั๊มอ่ะ มึงเคยเห็นรู้จักตาปั๊มที่มันปั๊มปึ่งปั๊มปึ่งอะนะ มึงแกะเลยคำว่าคนตื่นธรรม มึงพิมพ์เลยนะมึงอย่าใช้คำว่าคนตื่นธรรมมึงใช้คำว่ากูตื่นธรรม กูตัวใหญ่ๆเนี่ยเหมือนคนในคอคนใช่ไหมมึงพิมพ์คำว่ากูตัวใหญ่ๆ แล้วต่อท้ายด้วยตื่นธรรมแล้วมึงก็ปั๊มเนี่ยแปะไว้ที่หน้าผากมึงเลย กระแทกลงไปที่หน้าผากมึงนี่กูฉลาดแล้วกูเลิกโง่แล้วกูตื่นธรรมแล้ว มึงน่ะตื่น กูนี่ตื่น นี่ ประทับตาไว้เลยกูตื่นแล้วกูไม่โง่แล้วกูเลิกโง่แล้ว มึงเปลี่ยนจากการไปสักชื่อผัวเมียมึงนะ อ่า อะไรนะ สมมุติเบียร์อะไรดี อะไรวะ อ่าฟัก love แฟงนี่ฟักกับแฟงไง อ่าฟักรักแฟงนี่ มีฟักแล้วก็มีรูปหัวใจแล้วก็ต่อท้ายด้วยแฟงเนี่ยมึงไปสักที่หัวใจกันอย่างเงี้ยนะสักหน้าอกสักหลังสักหัวกระบาล รักผัวมากรักเมียมากอย่างเงี้ยนะ อ่ามึงเปลี่ยนใหม่ มึงไปสักคำว่ากูตื่นธรรม กูแนะนำ เพราะอะไรอ่ะคำว่ากูตื่นธรรมมันจะไม่เปลี่ยนแปลงมันจะไม่แปรปรวนแต่อีฟักอีแฟงมึงรักกันเนี่ยเดี๋ยววันหนึ่งมันจะเปลี่ยนเป็นได้อีทองอีแดงอีดำ อีหาอีเหวที่ไหนไม่รู้เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนชื่อ อ่าแล้วเดี๋ยวผัวอีดำอีแดงมึงเมียมึงอีดำอีแดงมึงที่มึงคบกันคนใหม่ที่เปลี่ยนจากอีฟักอีแฟงไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะโกรธมึงที่มึงไปสักชื่อคนอื่นแล้วมันไปรักมันไปรักษายากนะกูบอกก่อนนะ เดี๋ยวมึงมีปัญหากับเมียมึงกับผัวมึงนะ มึงอย่าพยายามไปสรรหาสักกันนะอีชื่อผัวชื่อเมียมึงเนี่ยเวลารักกันก็สักกันได้นะโอ้ยจะเป็นจะตายจะไม่มีวันจากกัน กูเห็นหลายคู่แล้ว ต้องไปเข้าคลินิกลบรอยสัก อ่าไม่งั้นเดี๋ยวเมียตีกระบาลเมียใหม่ไง ยอมไม่ได้อ่ามึงสักกูมึงสักอีนั่นใช่ไหมมึงก็ต้องสักกูด้วยมึงจะไปสักอีนั่นได้ไงอ่าเดี๋ยวมึงมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอปัญหากูบอกก่อนนะ อย่าที่เลยนะ เวลารักกันเนี่ยจูงมือกันไปโอ้ฉันสักเพื่อเธอดิโอ้มาโชว์นี่ฉันรักเธอมากเนี่ย คิดไม่ถึงไง ไม่คิดว่าจะเลิกอะเรียบร้อย มึงซักมึงสักคำว่ากูตื่นธรรมมึงเชื่อกู